สุดท้ายและเป็น2ตัวอย่างสุดท้ายที่ให้เห็นว่า ถามว่าทำไมถึงต้อง remodel ธุรกิจตลอดเวลานะครับ ผมมีตัวอย่างสัก 2-3 อันเนาะผมจำได้ว่าจะพูดว่าหนึ่งในการ แข่งขันปัจจุบันนี้มันคือการแข่งขันด้วยเทคโนโลยีนะครับ ถ้าวันนี้คุณจะ remodel ธุรกิจ พยายาม re โดยการเอาตัวเองไปใกล้เทคโนโลยีให้มากที่สุด เพราะว่ามันจะทำให้คุณ ขยายธุรกิจไปในวงกว้างและใหญ่ขึ้นได้ในเวลาที่ เร็วมากพอและคุ้มกับค่าเหนื่อยนะครับ ไอเดียของมันคือการเปลี่ยนผู้เล่นเป็นเจ้ามือครับผมไม่ได้ชวนทุกคนเล่นไพ่นะครับ นี่คือธุรกิจ BizX นะครับ BizX เนี่ยมันคือธุรกิจที่ เอาชีวิตของคนโบราณมาทำให้ทันสมัย BizX เนี่ยได้รับความนิยมสูงมากในปีที่แล้วช่วงที่โควิด แบบกำลังแบบบูมมากเลยนะแบบทั่วโลกอะ ไอเดียมันถึงนี้ครับ สมัยก่อนเนี่ยก่อนที่โลกจะมีเงิน เราใช้ของแลกของ จำได้เนอะที่เราเคยเรียนนะที่เขาเรียก barter ถือว่าคุณมีข้าวสาร1กระสอบ ก็ไปแลกกับหมู10ตัวยกตัวอย่างนะ โดยที่ทั้งสองฝ่ายต่างฝ่ายต่างประเมินแล้วว่าก็เนี่ย มูลค่าสมกันแล้วก็แลกกันนะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นมันก็เริ่มยากขึ้นนะการติดความมันก็เลยมีเงินเป็นตัวกลางของการ แลกเปลี่ยน ก็จบใช่ไหมข้าวเป็นเงินเท่าไหร่แล้วเงินนี้ไปซื้อหมูโลกมันก็ง่ายขึ้นใช่ไหม แต่พอมีโควิดนะครับโลกมันไม่มีเงินไง จำได้ไหมนะตอนมีโควิดธนาคารปิด ธุรกิจไม่มีรายได้ ไม่มีรายได้แต่เผอิญผลผลิตมันยังออกไง ข้าวก็มีอยู่ในโกดังผักมันก็โตขึ้นทุกวันสัตว์เลี้ยงมันก็โตขึ้นทุกวัน ถึงเวลาก็ต้อง เอาไปขายแต่มันขายไม่ได้ไม่มีคนซื้อเพราะไม่มีคนซื้ออะไรครับเพราะโลกไม่มีเงิน แต่ความต้องการมันยังมีอยู่ BizX คือแพลตฟอร์มของการเอาของมา barter กัน ผมมีข้าวใช่ไหมผมเอาไปโพสต์เลยว่าข้าวของผมเป็นข้าวพันธุ์ อะไรนะสระบุรีเสาให้อะไรอย่างเงี้ยนะ ราคามูลค่านะครับไม่ใช่ราคามูลค่าข้าวผมคือ1กระสอบเท่ากับ500บาท ผมก็ไปโพสต์ไว้แค่นี้1กระสอบเท่ากับ500บาท แล้วก็จะมีคนอื่นมาโพสต์1กระสอบ600 1กระสอบ400แล้วก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ความพอใจของผมที่ จะประเมินมูลค่าของผม อีกฝั่งหนึ่งก็ เขามีปลาเขามีผักเขามีหมูเขาบอกว่า หมู2ตัวเท่ากับ500บาท แล้วเขาจะบอกว่าเขาอยากได้ข้าวที่มูลค่า500บาท สองคนมาเจอกันเองปึ้งเพราะว่ามูลค่าคุณบอกแล้วไงของคุณ500บาทใช่ไหมเจอปุ๊บสองคนได้อะไรนะ ได้ transaction เจอกันปุ๊บของก็ส่งหากัน โดยที่ไม่ต้องมีเงินเป็นตัวกลาง คนที่ทำอันนี้ ก็เป็นเกษตรกรมาก่อน แล้วเขารู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่แหละนะครับเขาก็เลยมาตั้ง BizX ขึ้นมา ถ้า BizX จึงแพลตฟอร์มของการ ทำ transaction ให้เกิดขึ้นโดยที่ไม่ต้องมีเงิน แล้วหลังจากนั้น BizX ก็พัฒนามาเป็น peer to peer lending นะครับก็คือการให้กู้เงินด้วย แต่คอนเซ็ปต์ของการแลกของยังมีอยู่ นี่คือการเปลี่ยนผู้เล่นเป็นเจ้ามือจากผู้เล่นคือจากที่เราเป็นคนขายข้าวเป็นคนหนึ่งเป็นคนปลูกผักคนหนึ่งเนาะ แต่เราเห็น demand มันมีอยู่อะแล้วเรารู้ว่ากลไกในการซื้อขายของตลาดมันคืออะไรอะ เราทำแพลตฟอร์มเลยแล้วเดี๋ยวนี้ การทำแพลตฟอร์มแบบนี้ ราคาถูกกว่าเมื่อก่อนมาก เพราะว่ามันมีสำเร็จรูปเยอะ นะครับทีนี้ก็เลยเห็นไหมก็เลยกลายเป็นว่า เราไม่เป็นผู้เล่นแล้วนะเราไม่ได้นั่งขายข้าวเราเองแล้วนะแต่เรากลายเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มที่ให้คนทั้งโลก มาเทรดของกัน แล้วเราก็เก็บเปอร์เซ็นต์จากค่ามูลค่าการเทรด สินค้าที่เกิดขึ้นในแพลตฟอร์มของเรานะครับ สร้าง Ecosystem ให้ได้นะครับเปลี่ยนระบบข้อมือเป็นข้อมูลก็คือข้อมือคือการ manual กรณีโมเดลธุรกิจเนี่ยเมื่อกี้ ทำเป็นระบบฐานข้อมูลให้ได้นะครับว่ามีการ transaction อะไรเกิดขึ้นบ้างเพราะสุดท้ายเนี่ย สิ่งที่ BizX ได้ และมีมูลค่าสูงที่สุดเลยก็คือข้อมูลความเคลื่อนไหวของสินค้าที่ลอยไปลอยมาบนแพลตฟอร์มเขา รู้ว่าสินค้าแบบไหนอยู่ที่ไหนมีต้นกำเนิดจากไหนส่งไปที่ไหนมูลค่าเท่าไหร่คนประเมินราคาเท่าไหร่ ข้อมูลเหล่านี้ครับจะถูกนำไปใช้เป็นพัฒนาเป็นสินค้าเป็นอะไรอีกมากมาย ที่เราจะได้เห็นกันต่อไป